สวัสดีครับ ในช่วงหลังๆเนี่ยนะครับพี่อ๋าวเนี่ยเปลี่ยน workflow ในการทำงาน ไปหลายอย่างเลยนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่มาช่วยทำให้ workflow ของพี่อ๋าวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกระชับแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมมากก็คือตัว external hard drive นะครับ ซึ่ง external hard drive เนี่ยที่พี่อ๋าวมีเนี่ยพี่อ๋าวมีหลายแบบนะที่ว่าใช้อยู่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยใช้เป็น desktop นะครับ เป็น external hard drive แบบ desktop ที่จะต้องต่อไฟเข้ากับไฟบ้าน แล้วก็เลี้ยงมันไปแล้วก็ต่อผ่านพอร์ต ไฟ Y เป็นหลักนะ แต่หลังๆมาเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ตัว hard drive ที่เป็น desktop เท่าไหร่นะครับ จะเปลี่ยนมาเป็นที่เป็นเหมือนกับ เป็น mobile hard drive นะครับ ซึ่งหลายๆคนคงรู้จักกันดีนะ เพราะมันมีมากมายหลากหลายยี่ห้อเลย แต่ว่าพี่หาวเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ยใช้มาแต่ยี่ห้อเนี้ยนะครับ เคยใช้ยี่ห้ออื่นแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ค่อยสะดวกใจก็เลย รู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือฮาร์ดดิสก์มันเป็นเรื่องของความเชื่อใจกันด้วยนะส่วนหนึ่งนะครับ อันเนี้ยเหมาะกับพี่หาวมากกว่า แล้วก็ซื้อมา 2 ตัวละก็ใช้งานได้ดีนะครับ แต่ก่อนจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่เลยนะครับ อันนี้เนี่ยยี่ห้อบอกก่อนยี่ห้อ Lacie นะครับ เป็นฮาร์ดดิสก์แบบเกรดค่อนข้างที่จะราคาสูงหน่อยนะครับ อันนี้ Lacie รุ่น Rugged นะ แต่ว่าอันนี้มันเป็น Rugged ธรรมดานะครับ มันไม่ได้เป็น ขนาดไซส์เล็กเหมือนตัวที่พี่หาวจะรีวิว ตัวนี้เนี่ยเป็นพอร์ต USB 3 แล้วก็มีไฟล์ Y นะ ตัวนี้พี่หาวใช้มานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วก็ทนทานแข็งแรงเวลา เอาไปข้างนอกเนี่ย ส่วนใหญ่พี่หาวเอาไปใช้กับโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ พกพาไปด้วยความสบายใจ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่า เขาเรียกว่า กันกระเทือนนะ กันน้ำกันกระเทือน แล้วก็ตกได้อะไรได้นะครับ แต่พี่หาวไม่ทำตกให้ดูนะ เพราะว่านี่พี่หาวใช้เองนะครับ ตัวนี้ใช้มานาน แต่ว่า สักพักหนึ่งก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยได้ใช้มันละ เพราะว่าขนาดมันแค่ 500 อะไรอะ500 กิกนะครับ 500 กิก ซึ่งมันน้อยเกินไปละนะครับ ทำรูปทำอะไรพอได้ แต่ว่าพอมาใส่วิดีโออะไรไม่ work ตอนแรกนะ ต้องบอกงี้ พี่หาวจะซื้อ Thunderbolt ละ แต่ว่า ราคามันสูงเกินไป สำหรับพอร์ต Thunderbolt ของรุ่นนี้ก็มีนะครับ แต่ราคามันสูงเกินไป พี่หาวก็เลยเปลี่ยนใจ ตอนนั้นจำไม่ได้ ใช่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  มี รุ่นนั้นมี แต่ว่าราคามันสูงมากเลย ก็เลยแบบว่า เอ้ย ลอง USB 3 แล้วกันนะ แต่ว่ามัน work มันใช้ได้นะครับ โดยเฉพาะพี่หาวเอามาวางไฟล์วิดีโอ แล้วก็ตัดต่อบน ไอตัว Final Cut Pro นะครับ ซึ่งไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตัดต่อบนนี้ได้เลยโดยใช้พอร์ต USB 3 เนี่ย ก็เลย เอ้ย ไม่ต้อง Thunderbolt นี่หว่านะ ถ้าเกิดว่าเราต่อกับมันตัวเดียวนะ ไม่ได้พ่วงอะไรอีกแล้วนะ อันนี้ work เลยนะ แต่ว่าตัวนี้มันก็มีFireWire แต่พี่หาว ไม่ได้ใช้มันเลยนะครับ ใช้แต่ USB 3 ตั้งแต่ซื้อมานะ ก็โอเค แล้วก็ทนทานแข็งแรง ทีนี้พอจะซื้อใหม่นะครับ ก็เห็นมีใหม่ๆออกมาหลายยี่ห้อนะครับเต็มไปหมดเลยในท้องตลาด แต่ว่าก็กลับมา ซื้อ Lacie เหมือนเดิม เพราะว่าเดี๋ยวนี้ราคาไม่ได้สูงอะไรมาก แต่ถ้าเทียบกับ ท้องตลาดทั่วๆไปนี่มันยังสูงอยู่นะถือว่ายังสูงอยู่ ไอ้ตัวนี้รู้สึกจะ 6-7 พัน ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ เพิ่งซื้อได้ไม่นานนี้แหละนะ ตัวนี้2เทราไบต์นะครับ2เทราไบต์ถ้าใครสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อกับMaxwell Thailand นะครับ Maxwell Thailand ก็ส่งฟรี ถึงบ้านเลยถ้าในกรุงเทพนะครับ ถ้าต่างจังหวัดก็ส่งไปรษณีย์มั้ง แต่ว่าอันนี้ work นะครับ พี่หาวโฆษณาให้ฟรีเลยเพราะว่า ติดต่อเขามาแล้วค่อนข้างโอเคนะครับ สบายใจ ติดต่อคุณป้อมอ่ะคุณป้อมนะครับ เป็นคนขายพี่หาวตลอดนะเขาสั่งเช้านี่บ่ายมาส่งแล้วนะก็ถ้ามีของนะก็โอเคนะครับ Maxwell Thailand นะลอง search ในเว็บดูน่าจะมีก็เลือกรุ่นในหน้าแล้วก็บอก แต่รุ่นที่พี่หาวมีเนี่ยจะเป็นรุ่น Lacie Rugged Mini นะครับ Mini นะไซส์มันจะเล็กลง แต่ว่าขนาดความจุจะเพิ่มขึ้นนะอันนี้เป็น2เทราไบต์มันก็มีหลายหลายหลายความจุนะ แต่พี่หาวเลือก2เทราไบต์เพราะกำลังดีอ่ะนะไม่เหนื่อยเกินไปที่จะต้อง transfer ออกนะ ทีนี้ถ้าเทียบขนาดกับตัวเดิมเห็นไหม มันจะเล็กกว่าเดิมเยอะเลยนะ ความบางก็บางกว่าเดิมเยอะ น้ำหนักเนี่ยจะประมาณ2 2ขีด2 240 กรัมมั้งนะ แต่ว่าความ หนักนะ พี่หาว่ามันใกล้เคียงกัน ไอ้นี่ดูจะโคร่งๆกว่าด้วยนะครับ ดูจะเบาๆกว่าด้วย อันนี้ดูแน่นๆนะครับ ตัวใหม่ แต่ว่าก็อ่ะนะได้ขนาดที่เล็กลงแหละ แล้วก็บางลง แล้วก็ยังเป็นกันกระแทกเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าตกพื้นได้ 1.2 เมตรนะครับตกแล้วไม่เป็นไรยังทำงานได้ต่อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น rain resistant นะครับ กันน้ำด้วยนะครับ แล้วก็มี pressure resistant มี password protect ตัวนี้มันดียังไงนะครับ พี่เหาต้องเอา hard disk ออกไปทำงานกับโน้ตบุ๊กในบางครั้งนะครับ ก็เลยคิดว่าเออซื้อตัวนี้มันดีกว่านะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรเกี่ยวกับข้อมูล เพราะมันดูคงทนแข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้มันเนี่ยนะอยากจะทำเพราะมันเป็นยางหุ้ม แล้วก็มันก็เป็นเคสข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ใช้งานดีทนทานตัวนี้2เทราไบต์เนี่ยจะเป็น 5,200 รอบนะครับ แล้วก็เป็น USB 3 นะ อันนี้จะมีพอร์ต USB 3 อย่างเดียวสำหรับตัวของพี่หาวนะครับ ถ้าเกิดว่าจะซื้อเป็น Thunderbolt ก็มี แต่ว่าพี่หาวคิดว่าสำหรับพี่หาวแค่นี้พอละ ไม่จำเป็นต้องเป็น Thunderbolt เพราะว่า เท่าที่ใช้งานมาเนี่ยนะครับ USB 3 เนี่ยใช้งานได้ค่อนข้างเหมือนกับว่า เร็วพอเพียงแล้วนะสำหรับตัว Final Cut Pro พี่หาวจะเอาไฟล์จาก Final Cut Pro เนี่ยครับลงไปนี้นะตัวโปรเจกต์ก็อยู่ในนี้นะ แล้วก็นั่งตัดต่ออะไรอยู่ในนี้หมดอะอย่างวิดีโอชุดเนี้ยก็ทำด้วยตัวนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคมานะอันนี้ USB 3 ถ้ามันเป็น 7,200 รอบมันจะเร็วกว่าตัว USB 3 ที่เป็น 5,200 นะครับ ของพี่หาวจะประมาณอย่างนี้นะครับ ไม่มีอะไร อันเนี้ยพี่หาว recommend นะครับว่าถ้าใครนะครับเป็นช่างภาพที่ต้องการแบบว่า ความ เสถียรนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็ คิดว่าเอ้ยลงทุนแบบเนี้ยมันมั่นใจกว่า ก็ลองดูนะครับ ยี่ห้อนี้ไว้ใจได้นะครับ เป็นที่เชื่อถือกันทั่วโลกว่ามันโอเค แล้วก็รับประกันของ Maxwell เนี่ยค่อนข้างดีด้วยนะครับ เท่าที่ซื้อมาเนี่ยจำนี่เอานี่ไงเขามีเว็บด้วยนะ maxwellthailand.com นะครับ ลองดู อันนี้บอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้ค่าโฆษณานะ ให้ ซื้อมาใช้แล้วดีก็เอามาคุยให้ฟังนะครับ เห็นมีคนถามเยอะเลยนะ ใช้ได้ทั้ง Mac และ Windows นะครับ ในนี้จะมีซอฟต์แวร์อยู่นะครับ เลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน แต่ว่า ตัวมันเนี่ยตอนที่มันเป็น Mac เนี่ยมันจะแบ่ง partition มาให้นะครับ เวลาตอนลงครั้งแรกก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะเอาเป็นเอาของพี่หาวเนี่ยจะใช้เหมือนกัน 1.5 เทราไบต์เนี่ยเป็นแบบ Mac ล้วนๆ ส่วนอีก 500 เนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเอาไว้ transfer ไฟล์ได้ เกิดเอาไปเสียบกับเครื่อง PC หรืออุปกรณ์อะไรที่มันไม่ได้ compatible กับ Mac นะครับ ก็ใช้งานได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ ก็พี่หาวก็ใช้ Mac ของพี่หาวอยู่คนเดียวแหละนะ อันนี้รับประกันนะครับ นะ ลองติดต่อดูครับนะ ลองโทรหาคุณป้อม นะน่าจะโอเคนะ วันนี้ก็เป็นรีวิวง่ายๆสั้นๆครับ ไม่มีอะไรแต่คิดว่า ถ้าใครกำลังหา External Hard Drive ทนๆ แข็งแรงบึกบึน ตัวนี้โอเค แล้วตัวเดียวจบด้วยนะครับ2เทราไบต์ใช้กันได้อีกนานเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีไฟล์ที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็ค่อยผ่องถ่ายไปที่ตัวอื่น ตัวนี้มันทำงานบนมันได้เลย นี่คือสิ่งที่ พี่หาวต้องการ